วันนี้พาพ่อมาออกงานอาตุ่ม
งาน คุณพ่อ
ใช่พอคุณพ่อมางานต้องเรียกว่าติดตามพ่อมาออกงานดีกว่า เพราะว่าเป็นงานหลักของคุณพ่ออันนี้งานหลักคุณพ่อนะครับผม
งานหลักของพ่ออีเวนต์เรา
ค่ะเป็นไงห้าตุ่มคือได้มาเจอผู้คนมากมาย
ตื่นเต้นเพราะอยู่ในกุฏมานาน
อ่า
นานๆได้โผล่มาเห็นธรรมชาติที่แท้จริง
อ่า
ค่ะ
ว่าคนในเมืองนี้ก็พลุกพล่านกันจริง
นี่เข้าเมืองครั้งแรกในรอบหลายสิบปีนะ
หลายสิบปีเลยเหรอ
วันนี้พาเข้ามาในเมืองพ่อตกใจเลย
หรอ
ครับดู
จริงเหรอ อาตุ่มแทบจะไม่ได้ออกมา
ไม่ได้มากรุงเทพเลยเหรอนะ
ไม่ได้มากรุงเทพ
ไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยได้มาครับเดี๋ยวมันก็ใช้ชีวิตอยู่ในสวนอยู่กับทะเลอยู่กับสวนแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็น
อันนี้เรียกว่าออกอันนี้เรียกว่าออก
10 ปีถึงไหมคะ
ในรอบกี่ปี
อันนี้เรียกว่าออกงานในรอบกี่ปีคะ
อุ้ยนานนะหลายปีหลายปีไม่ต่ำกว่า 4 ปี
หลายปีไม่ได้ออกงานวันนี้
ไม่ต่ำกว่า4 ปีโอ้บรรยากาศเป็นไงบ้างคะเท่าที่แบบเห็นมันมีอะไรที่มันแบบเอ้ย
ตื่นตาตื่นใจ
โอ้ยนี่เหรอว่ากรุงเทพ
ตื่นตาตื่นใจไม่เคยเจอ
ถามคำแรกกรุงเทพรถไม่ติดเหรอบอกวันนี้วันอาทิตย์
รถ
มีอะไรที่อยากไปแบบในกรุงเทพแบบ request ลูกไหมว่าจะเป็นที่ไหนอะไร
ไม่ไปเพราะแก่แล้วไม่อยากไปไหนอยากอยู่กับบ้านไม่อยากจ่ายเงิน
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
นี่จะชวนมากรุงเทพยังยากเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้มาทำงานก็ไม่ยอมมา
อ่า
ถ้าเกิดจะยอมมากรุงเทพสักครั้งหนึ่งต้องเป็นเรื่องของอะไรอะคะคุณอาถึงจะยอมแบบเอ้ยมา
ทำงานเท่านั้น
มาแล้วนะ
อย่างอื่นไม่มาเลยหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องด่วนๆนะแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อ
แต่เดี๋ยวมักตอนนี้เรามาปีเดือนละ 2 หน
นะบ้านเรา เดือนละ 2 ครั้ง
ทำรายการด้วยกัน
มาถ่ายรายการกับพี่แนน
อ๋อ
กับผมอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองส่วนใหญ่ก็จะมา
อย่างวันนี้ออกงานต้องบีบกันยังไงบ้าง
ไม่ได้บีบเลย
แต่อาตุ่มคล่องแคล่วมากตอบปกติเลย
เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะมันเคยไงมันเคย ต้องต่อสู้ยิ่งเจอหนูยิ่งต้องต่อสู้ใหญ่
แสดงว่างานก็ติดต่อมาตุ่มและพี่น็อตก็คือ
ติดต่อถามผมว่าคุณพ่อว่างไหมวันนี้
อ่า
พี่น็อตช่วยพาคุณพ่อมาด้วยได้ไหม อย่างนี้มากกว่าอันนี้เป็นงานของคุณพ่อและเพื่อนๆคุณพ่อทั้งนั้นเลยถ้าดูแขกรับเชิญในงานเป็นเพื่อนพ่อหมดเลยนะ
อันนี้
รุ่นใหญ่อาตุ่มคิดถึงงานแสดงไหมคะ
คิดถึงมากครับแต่ก็มันก็หมดวัยแล้วนะตอนนี้มันก็
โอ้
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
ค่ะ
นะนักแสดงก็อยู่ในกุฏกันไปยิ่งผู้รุ่นใหญ่ๆก็อยู่กับบ้านอยู่กับช่องดูแลร่างกายให้แข็งแรง
ค่ะ
รักษาตัวเองให้ดี
ค่ะ
ถ้ามีคนชวนหรือติดต่อให้มาเล่นอายังอยากเล่นอยู่ไหม
รับเชิญรับเชิญ
ก็จริงๆแล้วก็ขี้เกียจแล้ว มันหมดวัย
โน
แล้วเด็กคนรุ่นใหม่ก็มากันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ขอดูเขาดีกว่า มีความสุขกว่าแล้ว
ค่ะ
ถ้าบทดีๆก็ไม่ใจอ่อนเลยใช่ไหมคะอา
อ่อนถ้าเงินดีก็อ่อน
อาตุ่มอารมณ์
ถ้าเงินถึง
เงินถึง
ใช่ไหมคะ
แต่อาตุ่มอารมณ์ดีเหมือนเดิมเลย
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ใช้คำว่าเกษียณได้ไหมครับผมหรือว่า
เกินเกษียณ
อันนี้คือใช้บางนานอยู่เลย
นี่ก็ไม่ได้เล่นมาประมาณสัก3 ปี 4 ปี
ตั้งแต่โควิดนะตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้เลยนะ
เราก็ ตั้งแต่โควิดเรื่องสุดท้ายก็เล่นกับน็อต
เรื่องอะไร
อะไร อะไรอะไร ลักหญ้าอะไร
จำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
<laughs> นานแล้ว
อ่ะ
จำไม่ได้
เออแล้วปกติถ้าอยู่ที่บ้านทำอะไรเป็นปกติแบบว่า
ที่สวนที่บ้านเหรอคะ
ที่สุด
ที่สวนก็ดูต้นทุเรียน
ค่ะ
ดู
ดูต้นทุเรียนต้องดูนะ
อ๋อ
ให้น้ำแล้วก็คุมเด็กดูคุมคนงาน
ค่ะ
จ่ายเงินก็คุมคนงานแล้วก็ซื้อปุ๋ยซื้อยาอะไรถึงเวลาที่เราต้องทำเราก็ทำตามเวลาเท่านั้นเอง
ทุเรียนดูแลทุกวันครับ
ค่ะ
ถึงไปไหนไม่ได้นะถึงอยู่แต่ในสวนนะดูแลยิ่งกับลูกอีก
อืม
ค่ะเป็นห่วงอะไรพี่น็อตพี่แนนไหมคะหรือว่าชิลแล้ว
จะ
ปล่อยเขาชีวิตเขา คือทุกคนก็คือเลี้ยงอย่างนี้มาแต่ต้นแหละ เราไม่เคยดูแลเขาก็ช่วยตัวเองดูแลตัวเอง
ค่ะ
หาเงินเองอะไรเอง เราก็ไม่ให้
เฮ้ย จริงเหรอ
ถ้าให้เดี๋ยวเคยตัว
ชัดเจนว่าไม่ให้ชัดเจนว่าไม่ให้
อ๋อเหรอ
ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง
อ๋อ
ลูกโต
คุณอาสุขภาพ
ค่ะ
ตอนนี้สุขภาพคุณอาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นตามวัยความดันหัวใจ อันนี้ก็เป็นโรคปกติกินยาประจำทุกวันครับ แล้วก็หาหมอเดือนละสองหน
ค่ะ อ๋อ
ตรวจเช็คร่างกายปกติ
ค่ะ
ตามวัยครับตอนนี้จะ80แล้วนะ78แล้วนะ78จะ 80แล้ว
คุณอาดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ เพื่อให้แบบว่า
ยังดูแบบ
อ่าแข็ง
แข็งแรง
สดใสยังดูแข็ง
แรง
หนึ่งจิตใจต้องดี
แรง อ่า
หนึ่งทำใจให้ดีกินให้อิ่มนอนให้หลับ นะแล้วก็ทุกอย่างจะไปเครียดกับมันแค่นั้นเองพอแล้ว
ถูกต้อง
อย่างอาตู่เป็นห่วงพี่น็อตก่อนหน้านี้ที่พี่น็อต
เจอดราม่าเยอะ
เจอดราม่าอะไรเงี้ยเราเป็นห่วงยังไงบ้างครับ
เฉยๆ เพราะว่าเราก็เคยโดน
<laughs> โถ
มาก่อนการ
โดนคนละยุคคนละสมัย
จริงๆ ให้กำลังใจยังไงบ้างเวลาแบบว่า
ไม่ถามเพราะรู้ว่าเขาเอาตัวรอด
อ๋อไม่ถาม
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ได้เคสใหญ่
อ่า
มันไม่ได้เคสหนักหนาเป็นเคสที่ธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เข้าใจอ่ะมันมีทั้งชอบและไม่ชอบ
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมคนชอบก็ชอบไปคนไม่ชอบเขาก็
อ่า
พูดกันไปว่างั้น
พูดไปตลอด
แสดงว่าเราจะไม่เอาเรื่องนี้มาคุยกันมาถามไถ่กันก็คือแบบปล่อยไปเลย
ไม่ ไม่ยุ่ง
แล้วน็อตพี่น็อตแบบโอเคไหมคุณพ่อแบบเงียบ
ปล่อยชิลเลย
ปล่อยชิลหรือว่าเราต้องการกำลังใจไหมคะหรือยังไงสัก
จากพ่อ
ก็ไม่ต้องการอะไรนะเพราะว่า
นิดนึง ไม่ต้องการเลย
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลำบากใจอะไรของเราอะ
อ่า
ก็เรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่พ่อบอกแหละทุกอย่างก็มีคนชอบคนไม่ชอบเรื่องปกติแหละครับธรรมดาทุกคนเป็นอย่างนี้แหละเนาะ
อ่าฮะ
อืมแต่เรามีไปเคยไปบ่นหรือว่าไประบายไปปรับทุกข์อะไรกับคุณพ่อบ้างไหมคะกับคุณอา
ไม่มีไม่เคยบ่นเลยไม่เคยบ่นกับใครเลย
อ๋อ
ไม่เคยบ่นกับใครเลยครับเพราะว่าเราทำอะไรเราก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เท่านั้นเองเราไม่ได้คิดอะไรเลย
แสดงว่าชินกับรถทัวร์จอดหน้าบ้านแล้วหน้าร้านเรา
มันไม่มีอะไรอ่ะเราเข้าใจมากกว่าอย่าเรียกว่าชินเราเข้าใจนะว่าทำอะไรไปมันจะได้รับอะไรกลับมาเลยอะแรงกระแทกมันมีอะไรบ้างเราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจทุกๆคนเลย
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาในมุมของพี่น็อตพอทัวร์ลงก็คือไปลงที่ร้านมาถึงคนก็มาเต็มร้านขาย
ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะกว่าเดิม
ของดีรถติดทั้งซอย
แล้วลูกค้าเยอะกว่าเดิม
นั่นนะ
รวม
มัน
ทัวร์อย่างนี้ก็ดีเนาะเราก็ชอบนะ
มันจริงกันป่ะ
มากันเป็นรถทัวร์เลยเราชอบมากเลย
สรุปขายดีกว่าเดิมไหม
ขายดีกว่าเดิมเยอะเลยครับผมขายดีกว่าเดิมเยอะเลยตอนนี้มาได้แล้วนะตอนนี้เริ่มซา มาได้เรื่อยๆนะ
โพสอีกสิ
พอแล้ว
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรงนะคะคุณอา